สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในคืนหลอนซ่อนทางตามที่ทุกคนเรียกร้องกันเข้ามาเลย พร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับทุกคน เอาละเรื่องราวนี่ก็เกิดขึ้นในค่ำคืนคืนหนึ่งที่รู้สึกว่าฉันขับรถไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยเหมือนติดอยู่ในกับดักอะไรสักอย่างหนึ่งอะฉันติดอยู่ในลูปเวลานี้มันนานมาก เอาละฉันจะต้องหาทางออกจากเส้นทางนี้โดยการขับรถไปให้ถึง เจ็ดโมงเช้าทุกคนโอ้ เราอยู่ในนี่ Silent Hill หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห เมฆหมอกเยอะเหลือเกินเอ่อมีอะไรทำได้บ้างวิทยุ มีวิทยุ มีมีเพลงด้วย
ยามค่ำคืนมืดมืด
โอ้ โอ้ เพลงดีโอ้
อากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
โอ้ เพลงดี
แสงไฟสลัว
ไป let's go
เงาดำปกคลุมคุมใจสั่นไหว
อ่ะขอปิดเสียงก่อน เอาล่ะ อันดับแรกเราจะต้องมองหาสิ่งที่ผิดปกติที่สุด อืม รอบแรกนี่น่าจะเป็นรอบปกติหรือเปล่า เราจะต้องมองจำไว้ก่อนว่า เฮ้ย มันมีอะไรปกติบ้างอะการขับรถที่ถูกต้องเราจะต้องชิดเลนซ้าย เพราะว่านี่คือประเทศไทย กระจกซ้าย กระจกขวา โอเค มีนาฬิกา มีพระ ไฟในรถ ไฟในรถ โอเค ไฟในรถเปิดได้ อืม ดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ หันซ้าย หันขวาได้ โอเค เอาเรามีป้ายเลี้ยวซ้ายหนึ่งอัน นี่ถึงขั้นต้องนับจำนวนต้นไม้ไหม เกมนี้ไม่น่าจะยากอะไรขนาดนั้นหรือเปล่า เอาละเหยียบคันเร่งไป เอ่อ มีพระจันทร์ พระจันทร์น่าจะปกติ รอบแรกมันน่าจะเป็นรอบที่ปกติหรือเปล่า ถูกไหม มีป้าย ป้ายงู อันแรกมันเป็นป้ายเลี้ยวซ้ายใช่ไหม ป้ายสองเป็นป้ายงู มีภูเขา โอเค เราขับรถลุยเขา บ้านสวน สวยงาม เราต้องระวังขับรถตกเขาด้วยหรือเปล่าเนี่ย มันอาจจะตกเขาก็ได้นะ โอเค ทิ้งโค้งยาวๆตรงนี้ โอ้โห เหมือน Silent Hill เลย แหม เมฆหมอกเยอะเหลือเกิน เราต้องคอย เอ้ย มีต้นไม้สีม่วงๆหนึ่งอันนะ จำไว้ก่อน จำไว้ก่อน เอาล่ะ จุดหลักๆที่เราน่าจะต้องจำน่าจะเป็นอะไรจุดใหญ่ๆอย่างนี้ อย่างเช่นอันนี้ อันนี้มี ดอกม่วงๆด้านหน้าหนึ่งอัน แล้วก็ศาลา ศาลามีไฟ โอเค จำไว้ก่อนมันต้องมีศาลา เสร็จแล้วก็จะมีป้ายงานวัด อะไรเนี่ย วัดซัมแมน โย ปิดทองฝังลูกนิมิต เราต้องถึงขั้นนับจำนวนพระกันเลยไหมตรงนี้ ไม่น่าจะต้อง แล้วก็มีอันนี้อะไร อันนี้ป้ายขายทุเรียน วัดซัมแมน ป้ายทุเรียน แล้วก็มีเอ่อมวยไทย มรดกไทย มรดกโลก แล้วก็ระวังช้างป่า โอเค memory น้อง memory ช่วยกันจำ อืม น่ากลัวไหม ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย ก็แค่ขับรถตอนกลางคืนหรือเปล่า เอิ่ม ศาลานี้ต้องไฟดับนะ ง่วงจอดพัก จอด จอดเลยได้ไหม ดับเครื่องยนต์ได้ไหม อยากนอนพักเหลือเกิน ไม่อยากขับต่อแล้ว เรานอนต่อจนถึงเจ็ดโมงได้ไหมเนี่ย มันจะไม่มีเสียงอะไรตัวอะไรหลอนๆใช่ไหม กระจกมองได้ มีเอ้ย มียันด้วย เออ ไม่ได้สังเกต เออ ซีบ้า อ๋อ มีม้าลาย ม้าลาย แล้วก็ตรงนี้มี เอ้ย เดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ได้มองทาง ไหลเกือบตกถนน เอาละ รอบแรกมันน่าจะปกติใช่ไหมทุกคน ถ้าปกติเราต้องไปตรง ถ้าผิดปกติเราต้องเลี้ยวซ้าย เพราะนั้นรอบแรกมันน่าจะปกติ แล้วปกติมันคือยังไง มันน่าจะคืออย่างนี้นี่แหละ เอาละผ่านมาได้แล้ว โอเค รอบเมื่อกี้คือรอบปกติมา ต่อไป เราต้องมองหาความผิดปกติเมื่อกี้ไม่ได้นับจำนวนต้นไม้เลยมันต้องนับไหมไม่น่าจะต้องนับอุ้มผางโอเคเฮ้ยรอบแรกเราไม่ได้อ่านป้ายตรงนี้เลยนี่หว่ามีระวังช้างป่าเฮ้ยตรงนี้มีอีกป้ายด้วยเหรอตอนแรกไม่ไม่เห็นเลยอำเภอแม่สอดโอเค อ่านี่เมื่อกี้มีป้ายเลี้ยวซ้ายแล้วใช่ไหมเราต้องพยายามมองสอดส่องให้ทั่วถึงนะบนเขามีอะไรไหมต้นไม้ต้นตาลเออน่าจะไม่มีตรงนี้เลี้ยวซ้ายแล้วก็ป้ายงูโอเคป้ายยังถูกต้องเดี๋ยวทุกคนบอกมันไม่ใช่ป้ายงูพี่ป้ายคดเคี้ยวรู้แล้วเรียกป้ายงูให้มันเข้าใจง่ายๆไงน้องเออด้านบนมีอะไรไหมไม่มีโค้งขวาแล้วก็โค้งซ้ายตาม step เฮ้ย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 ไม่ไม่ปกติแล้วไม่ปกติแล้วอะไรอ่ะขี่ช้างจับตั๊กแตนเหรอช้างตัวอะไรกินอยู่อ่ะเฮ้ยผีเหรอเฮ้ยผีเนี่ยเอออันนี้ไม่ปกตินี่ไม่ปกติมีผีกินช้างอยู่โอเคอันนี้ไม่ปกติแล้วไม่ปกติเราต้องเลี้ยวซ้ายทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรอยู่ๆมีเสียงอะไรเฮ้ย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 อะไรเฮ้ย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 เอ้าเฮ้ยแล้วผีอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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 ผีผีผีใจเย็นผีผีใจเย็นโอ้โหผีมันทุบรถโอ้ยคุมรถไม่อยู่โอ้ยโอ้ยมันทุบใหญ่เลยโอ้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 ยมันทุบรถแล้วรถโอ้ยคุมไม่อยู่คุมไม่อยู่อย่าเพิ่งโอ้ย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 อย่าอย่าทุบโอ้ยไอ้ไอ้บ้าเอ้ยไปยังมันน่าจะไปแล้วนะโอเคเราคุมรถได้แล้วโอ้โห นี่ผีจองเวรขนาดนี้เลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงมาอีกแล้วเสียงมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยมันทุบอีกแล้วทุบอีกแล้วผีผีทุบอีกแล้วเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นโอ้โหมันคานตามโอ้โหด้านหน้าก็มีโอ้สองตัวสองตัวสองตัวยกหลบจุกจุกโอเคเลี้ยวซ้ายนี่ต้องเลี้ยวซ้าย anomaly อันนี้ anomaly ไม่ปกติไม่ปกติพวกมึงไม่ปกติเลยไอ้พวกบ้าเอ้ยเอาละสวัสดีศาลสวัสดีครับโอเคอันนี้ศาลม้าลายโอเคมาตีสองเรียบร้อยความปกติก็คือความปกติความไม่ปกติก็คือความปกติโอเคอำเภออุ้มฝางเอ้ยช้างเอ้ยถูกละอันนี้ไปอำเภอแม่สอดย้อนกลับไปทางนู้นใช่ไหมวะเดี๋ยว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 ส่องส่องส่องป้ายก่อนโอเคแม่สอดเดี๋ยวเผื่อป้ายมันเขียนผิดอะไรงี้มันแกล้งเราได้โอเคอันแรกโค้งซ้ายแล้วก็ไปอ่าป้ายโค้งงูต่อเป็นโค้งรูปตัว เอส ตรงนี้มีอะไรไหมเหมือนจะไม่มีนะนี้อันนี้เหมือนจะปกติหรือเปล่าเออน่าจะปกตินะดูแล้วคุณพระคุณเจ้าเฮ้ยเปิดเพลงฟังก่อนมีเพลงหรือเปล่าโอเคเพลงยังมีเพลงปกติเฮ้ยเราเมื่อกี้ลืมเปิดเพลงแต่ว่ามัวแต่ไปดูช้างไงนึกว่าขี่ช้างจับตั๊กแตนเอ่ออันนี้ศาลาศาลาแรกเปิดไฟถูกแล้วโอเคไม่มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอืมมีใครเอ้ยเปิดไฟก่อน มันวังเวงเหลือเกินเลยในรถอะแม่ กระจกหน้ากระจกหลังไม่มีอะไรนะวัดเสมียนยังอยู่นะวัดเสมียนอ่าทุเรียนยังอยู่แล้วก็มวยไทยมรดกไทยมรดกโลกยังอยู่ป้ายระวังช้างป่ายังอยู่มีอะไรไหมอืมเหมือนจะไม่มีนะแถวนี้ไม่มีทำไม่มีอะไรผิดปกตินะเปิดเปิดประตูลงไม่ได้ใช่ไหมโอเคดูแล้วรอบนี้น่าจะปกตินะทุกคนพี่กิตว่าพี่กิตไม่ได้ดูผิดนะแล้วน่าจะปกตินะรอบนี้ศาลาด้านซ้ายจะต้องปิดไฟอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะน่ะเดี๋ยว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 ทำไรอ่ะ <laughs> นายทำไรเพื่อนมันจะวิ่งไล่เราอีกไหมไม่ปกติละอย่างนี้ไม่ปกติละเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนมันวิ่งตามเปล่าอืมไม่ตามไม่ตามหรือเปล่าหรือเปล่าน่าจะปลอดภัยนะโอเคเลี้ยวซ้ายไปศาลเราต้องเลี้ยวขวาหรือเปล่าเอ้ยเราต้องเลี้ยวซ้ายดิมัน anomaly ใช่ไหมไม่ปกติดิเออต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายสวัสดีคุณเอ่อพ่อปู่มาลายไปตีสามแล้วโอ้โหสงสัยเราจะเก่งเกินว่ะรอบแรกเราอาจจะจบเกมเลยก็ได้เนี่ยนี่ขนาดรอบแรกเลยเนี่ย first play เก่งเกินไปแล้วโอเคมีป้ายมีป้ายโอเคถูกต้องแม่สลดโอเคแม่สลดยังอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็ดเป็ดเออสวัสดีคุณเป็ดไม่ทราบว่าคุณไปทำบาปกรรมหนักหนาอันใดมาเออมือเท่าไปลานโอ้โหสูงเหลือเกินรีบขับเลยรีบขับเลยอย่างงี้เหยียบมิดไม้ความเร็วรถมันเท่าไหร่วะเนี่ยสี่สิบวะไม่ใช่ไม่ใช่สี่สิบเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมองมองทางต้องมองทางด้วยเฮ้ยเป็ดมันเดินตามเหรอเป็ดเดินตามเหรอเฮ้ยมันดักหน้าเป็ดดักหน้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยจะแหกโค้งแหกโค้งเดี๋ยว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 เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้ยเสียงเป็ดหลอนหูมากเลยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็ดดักเป็ดดักเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะไรอะไรเฮ้ยมันเอามือเอื้อมมาเดี๋ยวมันเอามือเอื้อมมาเอื้อมมาทำไมไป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  โอ้ยไม่มีหรอกไม่มีหรอกให้เปิดไฟก่อนเฮ้ยไม่มีไม่มีอะไรนะกูน่ากลัวเอาแล้วเป็ดเป็ด หลบหลบหลบยอกยอกเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเว้ยเหยียบพิกิตเขาไม่ได้หรอกเลี้ยวซ้ายใช่ไหม anomaly ต้องเลี้ยวซ้ายโอเคไม่ปกติไม่ปกติใกล้แล้วใกล้จะเจ็ดโมงแล้วเราจะได้กลับบ้านกันแล้วเอาเว้ยตีสี่แล้วเว้ยไอ้พิกิตเขาของจริงพิกิตเขาของแท้มาเปิดไฟก่อนมันมืดไปเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อป้ายป้ายอยู่นี่แม่ตกใจนึกว่าออกมาไม่มีป้ายซะแล้วไม่ได้ไม่ได้ป้ายต้องอยู่ครบไม่รู้มันมีผลกับพวกป้ายหายหรือเปล่าแต่ว่าเราจำจำไว้ก่อนเมื่อกี้เราเจอเปรตตัวแรกตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่มีนะไม่มีโอ้ยเกมมัน easy ไปปะเนี่ยโอเคผ่านโค้งรูปตัว S มาแล้วยังปลอดภัยดีแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมมันสีเขียวทำไมศาลาเป็นสีเขียวมันแปลกๆนะศาลาเป็นสีเขียวไม่น่าใช่นะศาลามันต้องเป็นไฟสีขาวๆเหลืองๆหรือเปล่ามีตัวอะไรตามเราไหมไม่มีซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีโอเคดูแล้วศาลานะที่ผิดปกติตรงนี้แล้วก็ศาลาด้านซ้ายต้องไฟดับถูกแล้วถูกต้องแต่เมื่อกี้ไฟศาลาผิดสียังไงก็ไม่ใช่ต้อง anomaly ชัวร์ไปเลยเลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยวซ้ายเข้าตีห้าแล้วโอ้ยมันจะเก่งเกินไปปะเนี่ยโหรอบแรกก็มาตีห้าเลยเออเฮ้ยเก่งเกินไปแล้วป้ายป้ายโอเคป้ายอยู่ครบมีป้ายซ้ายป้ายขวาไปเลี้ยวซ้ายครบโอเคเข้าสู่โค้งรูปตัว เอส โอ้ยมันหมอกขับรถคนเดียวมันเปลี่ยวหัวใจเอาละสิเฮ้ยเดี๋ยวรอบนี้มันดูปกติเกินไปเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอดส่องก่อนต้นไม้สีม่วงมีศาลาอ่าไม่มีอะไรผิดปกติเลยเหรอเฮ้ยมันจะปกติเกินไปแล้วเปล่า อืมวัดเสมียนวัดเสมียนวัดเสมียนยังอยู่มะม่วงยังอยู่เอ้ยทุเรียนมันต้องเป็นทุเรียนเดี๋ยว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 อันนี้หลอกอันนี้หลอกมันต้องเป็นทุเรียนผมจำได้เอ้ยผมท่องทุกรอบวะเถอะเอ้ยแล้วก็นี้มวยไทยมรดกไทยมรดกโลกเฮ้ยหลอกกันไม่ได้หรอกเพื่อนเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ ไปเราจะเข้าสู่หกโมงแล้วตรงนี้ปกติดีมืดปกติง่วงนอนพักถ้าเขาไม่รักก็ให้พอไอ้ยะใช่ใช่ไอ้ยะใช่ใช่ โอเคเมื่อกี้ไม่ปกตินะป้ายทุเรียนกลายเป็นป้ายมะม่วงเราต้องเลี้ยวซ้ายฮะทุกคนสวัสดีฮะพ่อปู่เฮ้ยผมจะได้กลับบ้านแล้วเว้ยจะเจ็ดโมงแล้วอะไรเนี่ยหกโมงแล้วว่ะ เปิดฟังเพลงก่อนไปเปิดฟังเพลงให้มันเล้าใจกันหน่อย
ยา มค่ำคืนมืดมืดอากาศหนาวเหน็บ
โยโย
ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
บนถนนเงียบเหงา
แสงไฟสลัว
โย
เงาดำปกคลุมคุ้มใจสั่นหวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝงแฝง
โอเคพอเปิดไฟนิดนึงแล้วก็เราอยู่ที่โค้งรูปตัว S กันอีกแล้วเฮ้ยอย่าปกติใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตอะไรเลยตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมปกติทุกอย่างไม่มีผีนะซ้ายขวาผีปงผีเปรตอะไรไม่มีโอเคปกติทุกอย่างเฮ้ยมันจะ easy กันไปปะเนี่ยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เสาไฟโอเคน่าจะปกตินะเสาไฟตกใจนึกว่าขาเป็ดเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเลยเอาล่ะเราขับรถบนถนนที่เงียบเหงาอันนี้อันนี้อันนี้ ไฟมีหนึ่งหลอดน่าจะปกตินะปกติปกติโอเคป้ายเป็นทุเรียนแล้วแล้วก็ วัดซับแหมนยังอยู่ฝั่งลูกนิมิตมีลูกทุเรียนมีอันนี้เป็นลายมวยไทยมวยไทยมรดกไทยมรดกโลกยังต่อยอยู่มีช้างป่าเอ่อตรงนี้ไม่มีอะไรผิดปกติเลยเออปกติดีมากเลยอ่ะ แหมสงสัยเราจะได้กลับบ้านไวอ่ะทุกคนตรงนี้ก็ปกติดีทุกอย่างศาลานี้ศาลานี้ก็ปกตินะดูปกติดีไม่ไม่ไม่มีอะไรใช่ไหมในรถเราไม่มีไม่มีโอเคได้เวลากลับบ้านกันแล้วทุกคนเจ็ดโมงเช้ากันแล้วสิบโมงเช้ากันแล้วไปอันนี้ปกติทุกอย่างเราก็ขับตรงกลับบ้านโอเคได้เวลาเจ็ดโมงแล้วโอ้ง่วงนอนพอดีเลยอ่ะเยี่ยมเจ็ดโมงไหมโอ้โหจบจริงๆด้วยทุกคนเอ้ยรอบแรกก็จบได้เลยอ่ะเก่งเหลือเกินคนอะไรมันจะเก่งเบอร์นี้อ่ะน้องรักเอ้ยโอเคพระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยชีวิตที่ดีขับรถกลับบ้านกันดีกว่าเอิมเอิมเดี๋ยวทำไมมันค่อยๆมืดลงมืดลงเอ๊ะเดี๋ยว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 ทำไมมันค่อยๆมืดลงมืดลงอย่างนี้ล่ะโอ้โหเสียงนกเสียงธรรมชาติต้องอย่างนี้ อากาศดีๆอย่างนี้น่าจิบกาแฟริมผาเหลือเกินอ่ะว้าวว้าวดิฟดิฟรอบนี้เรายังต้องจำอะไรที่มันผิดปกติไหมไม่น่าจะมีแล้วนะมันน่าจะเป็นการขับรถกลับบ้านเฉยๆหรือเปล่าหรือไม่เฉยวะเดี๋ยวนะเออยังปกติทุกอย่างใช่ไหมโอเควัดเสมียนทุเรียนโอเคมวยไทยทุกอย่างปกติกลับบ้านได้ทุกคนได้เวลากลับบ้านกันแล้วไม่ทางมันช่างลายตาเหลือเกินเฮ้ยจบเรียบร้อย easy จบแล้วทุกคนอ๋อในที่สุดพระอาทิตย์ก็ขึ้นอีกครั้งหนึ่งแสงสีทองสดใสเป็นบรรยากาศที่ดีมากบนถนนก็ ปลอดโปร่งดีเหลือเกินอ่ะเอาล่ะทุกคนพี่กิตก็โชว์ตึงไปเรียบร้อยแล้วเป็นไงเปิด collectible ให้ดูหน่อยเดี๋ยวจะหาว่าพี่กิตเขาหลอกลวงนี่เป็นไงเรียบร้อยขับรถจบเจอเหตุการณ์แปลกประหลาดทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหตุการณ์เป็นไงนอกนั้นปกติบอกแล้วพี่กิตเขาเก่ง ไว้เดี๋ยวเราลองมาตามหาจุดจบแบบอื่นกันอีกดีกว่ารู้สึกว่ามีตอนจบหลายแบบมากเลยนะเอาล่ะถ้าคุณชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยไปแล้วนะจ๊ะรักทุกคนนะครับ